ฟ้าพี่น้อง เข้าหลุม เข้าหลุม มาทิ้งขยะมูลฝอยค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มาทิ้งขยะมูลฝอยในโซนทางหลัง ว่าวันเว้าเล่นเด้ ปานอยู่ประเทศเกาหลีพี่น้อง ปานอยู่ประเทศเกาหลี บรรยากาศช่วงยามมื้อแลง บรรยากาศช่วงเย็นค่ะ วันนี้พามาทำอะไรเอ่ย วันพามาทิ้งขยะมูลฝอยอยู่โซนด้านหลังของที่ทำงานค่ะเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ เขาเจ้าเปิดไฟกันเบิดละ 5 โมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็น เบิ่งสหายวัน <laughs> น้องหมา เฮ้ย 5 โมง 5 โมงกว่าๆ แล้วพี่น้อง เปิดไฟละ 5 โมงกว่าๆ ขอบคุณมากมายเลยค่ะเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมแม่วันแซ่บนัวนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่วันแซ่บนัวหน่อยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ